สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า มื้อนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่สี่ค่ะ วันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ แล้วเข้าป่าเก็บเห็ดกับแม่ขวัญค่ะ มีบ่บุ ไปเบิ่งกันค่ะมาจ้า อุ้ยพอละค่ะเห็ดหนึ่งกำลังขึ้นเลยค่ะนี่ กำลังน้อยๆงามๆเลย มีเจ้าของมาละ นี่ค่ะ ช่วงนี้ หัวมันมืนค่ะเนี่ย หัวมันมืน นี่ค่ะ ค่ะ เขาเอิ้นเสมอซบ จ้าตัวนี้ นี่ค่ะ หัวมันมืนทั้งไตค่ะนี่ค่ะ เป็นฟองน้ำ ประมาณนี้ค่ะ แกงแซ่บค่ะตัวนี้ นี่ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ แลร ซบ จักมานานอย่างเดียวแท้ๆ ซุ่มนี่คล้ายกันค่ะกินได้คือกันหมดจ้ะ อืม ตัวนี้เป็นสเมอร์ซบค่ะ มันสิคล้ายๆกันกับตัวที่แม่ขวัญเก็บ ตัวแม่ขวัญเก็บเป็นเกร กรีนกรีนซบ ค่ะ ค่ะ ทุ่มกลัวค่ะนี่ เข้าป่าตอนทุ่มกว่าค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ ประมาณสิบหกค่ะ อากาศเย็นๆอยู่ค่ะ ครึมๆค่ะ ฝนตก เพราะว่ามันตกมาแต่เมื่อวานนี่ค่ะ ฝนตกน้ำๆช่วงนี้ค่ะ ได้ฝ่าวมาเบิ่งเห็ดจ้ะมาค่ะ อุ้ยนี่ค่ะ เห็ดเหลืองเฮา เบิ่งเบิ่ง เห็ดเหลือง อู้ กำลังงามเลยค่ะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้ก็บ่ซันใหญ่ค่ะ บ่ซันใหญ่ปานใดแต่ว่าก็พอเก็บ ค่ะ จ้า นี่ค่ะ กำลังเพิ่งหญ้าขึ้นมาค่ะนี่ เห็นบ่คะนี่นี่นี่ นี่ กำลังเพิ่งหญ้าขึ้นมาค่ะนี่ มูนี่ค่ะ มูนี่ กำลังเพิ่งหญ้าขึ้นมาค่ะ เก็บแค่สองดอกนี่พอค่ะ โอ้ย หญ้ากระบาดค่ะหญ้าบาดมันเร็วๆหญ้าบาดมันเร็วๆเห็นไหม จ้ะโน่นนี่ค่ะ ว่าเพิ่งหญ้าขึ้นมาแล้ว เพิ่งหญ้าขึ้นมาแล้วกัน เบิ่งอีกเดี๋ยวมีบ่ พี่พี่ค่ะ อุ้ยซุ่มนี่ใหญ่แล้วค่ะนี่ ใหญ่จนเฒ่าแล้วนี่ บ่ค่ะ เฒ่าอันนี้ เกินแกงป้าดอกข้างใน งามเลยค่ะนะ อึ๊บ จ้ะ มีบ่อู้พี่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  อยู่เป็นหมู่คณะค่ะอยู่เป็นหมู่คณะ มีอีกบ่ อ๋อพี่ค่ะพี่พี่ยังอยู่ยังอยู่ เห็นไหมกัน ใต้หญ้าเลยค่ะนี่ บนใต้หญ้าเลยบน ใต้หญ้า พี่พี่ค่ะ ปุ่นปุ่น เห็นไหมค่ะ กำลัง ตุ้งมุงติงมิง งามเลยค่ะพี่ดอกนึง โอ้ตุ๊กปุ๊กตุ๊กปุ๊ก โอ้มื้อนี้บ่หลายค่ะ พี่ค่ะพี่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  อู้เห็นบ่ค่ะนี่ นี่นี่นี่ อืมนี่ดอก นี่ดอกน้อยน้อย พี่บักใหญ่เลยค่ะพี่ คณะหนึ่งพี่ พี่ดอกหนึ่ง จ้ะ เก็บเก็บ พี่ค่ะคณะหนึ่งเลย ว้า คณะบักใหญ่เลยค่ะ จ้ะ จ้ะ พี่กระดอกหนึ่ง บ่สังเกตบ่เห็นค่ะ เห็นบ่ค่ะอยู่ใต้หญ้านี่ เหลียงอุ้ยหุ้ยอยู่ใต้หญ้านี่ค่ะ บักใหญ่ค่ะ โอ้พี่ชุ่มหนึ่งโอ้ พี่ ใต้หญ้านี่ค่ะ ดอกใหญ่แล้วนะหมู เหยียบบ่พุ่นพุ่นพุ่นทั้งเทิงเพีย พี่แม่ ป้าจนเฒ่า ค่ะ จนเฒ่าแม่ ดอกเห็ดแม่ พี่ พุ่น เอาบ่เห็น นี่ค่ะ จุดเถา อันนี้ก็ปล่อยไว้ค่ะ ให้มันเป็นมีสปงสปอไว้ ปีหน้ามาเก็บใหม่ นี่ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอก พี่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  พูด คณะหนึ่งค่ะ อยู่ใต้หญ้า จุด คณะหนึ่งคณะหนึ่งนี่เลย นี่ค่ะ เหยียบมันย่างกายค่ะ กำลังสิย่างหนีนางไปแล้ว คณะหนึ่งเลยค่ะ จ้ะ ทางในน่ะเหลียงเหลียงเหลียงหยัง โอ้เหลียงเห็ดเหลียงค่ะ อันเห็ดดิน ซุ่มเห็ดน้ำหมากนะคะ พุ่นค่ะ เห็นบ่ค่ะ เหลืองเหลืองทางในพุ่น พุ่นพี่พี่ เอา อัน มืดหลายแสงแฟลชแสงไฟแม่ขวัญติดเลยค่ะ แฟลชออกแฟลชออก พี่พี่พี่ พี่พี่ดอกหนึ่ง อืม เบิ่งนี่ค่ะ ซุ่มเห็ดน้ำหมากเข้าค่ะนี่ จ้ะ นี่ค่ะ โตสีออกม่วงๆที่แม่ขวัญเก็บนี่ค่ะ วีดคามล้านซื้อมันค่ะ ไปเบิ้งไปเทียบเบิ้งศึกษาเบิ้งดีๆจ้ะ อึบ อืม นี่ค่ะดอกหนึ่ง พอขาอวบอยู่ค่ะนี่ ไม่อุ้มหยาเห็นบ่คะ ปุ่น อุ้มหยา เพียไหม ปาดขนาดบักใหญ่เลยค่ะ โอ้ ขนาดใหญ่ค่ะขนาดใหญ่ นี่ค่ะ ขณะนี้ เพียเพียเอาเหยียบซะล่ะ โอ้เหยียบไปหลีน้ำมันนี่ น้ำตีนแม่คอนนี่ น้อยๆนี่ๆโอ้ พี่ค่ะ ทางในพี่โอ้ นี่พี่ ป้าดอกอ้วนๆ ปุ่นค่ะ ปุ่นปุ่นปุ่นเอา ใบไม้โอ้ยแม่ขวัญก็ได้ โอ้พี่ค่ะเห็ดเฮา พี่พี่พี่ มา มาค่ะ จ้ะ โอ้พี่พี่ เห็ดเฮาไหมค่ะอยู่ อยู่หากไม้ค่ะนี่ เห็นไหมค่ะน่ะเป็นละหุ้ยอยู่น่ะ เห็นไหม จ้ะ นี่นี่อู้ ว่าแต่สูดก็แตกเปาะโหลดขาดเลยค่ะ หักขึ้นมาหมด หักขึ้นมาหมดแม่ขวัญ ทั้งถือฝนใหม่ๆซะละค่ะปอปอดอกเห็ดก็ได้ โอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ ดอกนึงนี่ค่ะดอกนึง นะ ที่เหยียบไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่มุนแล้ว แต่ที่โตนจนว่า อืม เบิ่งดีๆค่ะคุณใต้หญ้าเห็นบ่ค่ะนี่ ใต้หญ้าใต้หญ้า ใต้หญ้าใต้ยุง <laughs> อึบค่ะ อืมนี่ก็คณะหนึ่งด้วยกันกัน พี่พี่พี่ดอกหนึ่ง พี่ค่ะ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ขาดพร้อม ขาด พี่พี่พี่คณะหนึ่ง พี่คณะหนึ่งเห็นบ่ค่ะ เหลียงเหลียงทั้งใต้พุ่น ป๊าดคณะบักใหญ่เลยค่ะ พุ่น พี่พี่ คณะบักใหญ่คณะบักใหญ่ พี่ค่ะ คณะใหญ่คณะใหญ่ ปุ่นโอ้ งามค่ะ อืม นี่ก็ได้บ่หลายค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ ประมาณนี้จ้ะ เกือบโลได้ไหมค่ะ จ้ะ